หวัดดีกับช่อง PjMok Channel ทุกวันนี้เราเกิดมาเนี่ยเรามีปากมีเสียงจะพูดอะไรก็ได้เพราะเป็นสังคมประชาธิปไตยเห็นไหมประเทศไทยจะพูดอะไรก็ได้มั้งมีใครเถียงไหมว่าไม่จริงเอาเป็นว่าเขาเรื่องแล้วกันนะฮะคือต้องบอกว่าในโลกของเราเนี่ยเว้ยมันมีบางประเทศที่เขาแบบมันโดนปิดกั้นมันโดนบล็อกจริงๆไม่ต้องบอกหรอกประเทศไหนอะหัวข้อชื่อมันก็บอกอยู่แล้วจริงปะล่ะเออประเทศนั้นแหละประเทศเกาหลีเหนือเดี๋ยวก่อนเท้าความก่อนบางคนถามอะไรวะอะไรก็เกาหลีเหนือซ้ายก็เกาหลีเหนือขวาก็เกาหลีเหนือพีเจบอกไม่เป็นอะไรกับเกาหลีเหนือหรือเปล่าบทความมันเยอะจริงๆก็เลยแบบเอามาเล่าให้ฟังหมอเชื่อว่ามีคนดูจำนวนมากแบบทิปๆนะที่สงสัยว่าเฮ้ยที่ประเทศนี้เนี่ยประชาชนโดนเซ็นเซอร์อะไรบ้างแล้วแบบคนที่เป็นนักข่าวเนี่ยมันต้องเป็นยังไงมันถึงจะแบบเป็นนักข่าวได้แล้วเป็นนักข่าวมันพูดอะไรได้บ้างแล้วประชาชนน่ะรับรู้อะไรได้บ้างวันนี้แหละจะพาไปดูอ่ะอย่างแรกเราต้องมาเริ่มจากประวัติศาสตร์ก่อนเว้ยเรื่องของเรื่องเนี่ยมันเริ่มต้นในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ในยุคของคุณที่มีชื่อว่าคุณคิมอิลซังหรือว่าคิมอิลซองคิมอิลซุงเนี่ยนะครับเป็นเหมือนกับจุดเริ่มต้นของผู้นำเกาหลีเหนือเป็นหนึ่งคนที่แบบพูดภาษารัสเซียได้อย่างคล่องแคล่วในสมัยนั้นและตอนนั้นเองครับมันก็เป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสงครามเกาหลีซึ่งอย่างที่บอกแหละจากคลิปที่แล้วนะครับว่ามันก็จะมีเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ที่สองฝั่งเนี้ยจะมีเหมือนกับผู้ใหญ่ใจดีคอย support อยู่ข้างหลังฝั่งเหนือก็เป็นสหภาพโซเวียตฝั่งใต้ก็เป็นสหรัฐอเมริกาคือต้องบอกเลยว่าสมัยนั้นน่ะคุณคิมอิลซุงเนี่ยนะครับหรือว่าจุดเริ่มต้นของผู้นำเกาหลีเนี่ยวงเล็บเหนือเขาได้รับอิทธิพลหรือว่าได้รับการสปอนเซอร์มาจากฝั่งสหภาพโซเวียตพอเริ่มเป็นผู้นำปุ๊บก็เริ่มเลยครับทำการดูแล take care ประชาชนเอาตั้งแต่การสำรวจสำมะโนครัวประชากรเลยความอยู่ดีกินดีเรื่องนั้นเรื่องนี้มีการปฏิรูปแรงงานปฏิรูปต่างๆให้มันเป็นระบบมากขึ้นรวมทั้งไปยึดที่ดินของเอกชนมาเป็นของรัฐบาลต่อมาในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ก็มีการไปจัดตั้งสำนักข่าวสำนักหนึ่งขึ้นมาชื่อว่าสำนักข่าว เค ซี เอ็น เอ หรือว่า News Agency เป็นนักข่าวหรือว่าเป็นสำนักข่าวที่มีความเกี่ยวข้องกับรัฐบาลของประเทศเกาหลีวงเล็บเหนือโดยจัดตั้งขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่อต้องการให้พูดเกี่ยวกับพรรคแรงงานเกาหลีผู้นำดียังไงพรรคนี้ดียังไงโดยการเผยแพร่ก็แบบมีการแบบออกทีวีโทรทัศน์พัดลมอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตเว็บส่งเว็บไซต์เอาหมดครับในสมัยนั้นนอกจากจะเป็นสำนักข่าวที่ดีแล้วยังต้องแบบมีการถ่ายภาพแจกใบปลิวแจกรูปภาพที่มีทั้งภาษาเกาหลีภาษาอังกฤษสเปนญี่ปุ่นแล้วก็มีการเผยแพร่ออกไปในช่องทางต่างๆที่บอกไปข้างต้นนี้โดยมันจะมีบทความอยู่บทความหนึ่งที่มันเคยมีประเด็นดราม่าก็คือว่ามันเคยมีข่าวที่บอกว่าเกาหลีเหนือเนี่ยแบบ Amazing มากประสบผลสำเร็จในชีวิตเพราะว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะแบบมีโครงการอวกาศดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ไอ้นั่นก็ดีไอ้นี่ก็ดีดีไปหมดเลยสุดท้ายแล้วก็ถูกดึงกลับมาแล้วบอกว่าเฮ้ยแกมโนหรือเปล่าแกแบบชวนเชื่อหรือเปล่าวะยังไม่พอจ้า มีการแบบตัวเองดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ และความไม่ดีไม่มีเลยเหรอ ความไม่ดีมันก็มีนะครับ แต่ไม่ใช่กับประเทศตัวเอง มันไปอยู่ที่ประเทศอื่นแทนฮะคือจะบอกว่าตัวเองดีคนอื่นไม่ดีอย่างเงี้ย มันก็เลยกลายเป็นประเด็นที่บางประเทศเขาก็แบบออกมาพูดถึงเรื่องนี้ในช่วงปีนั้นๆนะนะ คือต้องบอกก่อนว่าในสมัยก่อนนะครับ มันจะมีบางบุคคลสำคัญที่มีการจารึกชื่อลงในบทความต่างๆ และการเผยแพร่ในหนังสือนิตยสารอินเทอร์เน็ตอะไรแบบนี้จากข้อมูลก็บอกตรงๆตามๆกันนะครับว่าเฮ้ยมันมีบางบุคคลนะที่เคยมีความสำคัญเป็นบุคคลสำคัญด้วยแหละ แต่ว่ามีการถูกลบชื่อออกไปจากบทความมากกว่า สามหมื่นห้าพัน บทความ ทั้งในหนังสือนิตยสารและก็โลกอินเทอร์เน็ต ผ่านยุคคิมอิลซุงไปก็เป็นยุคของคิมจองอิล คิมจองอิลคือใคร คิมจองอิลเป็นลูกของคิมอิลซุงหลังจากที่คิมอิลซุงนะครับลงจากบัลลังก์ไปและคิมจองอิลก็มาต่อเนี่ยก็มีการใช้ระบบ พี อาร์ เหมือนคลิปที่แล้วในการแบบประชาสัมพันธ์ว่าตัวเองนั้นมันดียังไง รวมถึงมีการเข้มงวดในเรื่องของการเข้าถึงการจำกัดนู่นนี่นั่นเพิ่มมากขึ้น ถึงแม้ว่าจะมีการเข้มงวดอย่างเคร่งครัดก็ตามเนี่ยนะฮะก็เชื่อไหมว่าในสมัยนั้นเองเนี่ยมันก็มีบางคนฮะลักลอบนำมือถือจากประเทศจีนเข้ามาใช้งานแล้วคนถามต่อพี่หมอคะถ้าถูกจับได้จะโดนอะไรไหมโดนจักจี้มั้งก็ game over ไงฮะก็คือไม่รอดเลยอย่างนั้นนะต่อมาฮะในช่วงปี สองพันสี่ ในช่วงนั้นเว้ยพวกโทรศัพท์มือถือเริ่มเข้ามามีบทบาทที่ประเทศนี้ เริ่มมีการใช้กันโดยมือถือนี่นะครับมันลักลอบผ่านเข้ามาช่องทางพรมแดนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย ประเด็นคือว่าบางคนเขาไม่กลัวไงรัฐบาลก็เลยต้องมีความแบบเข้มข้นเพิ่มมากขึ้นในการควบคุมดูแลต่อมาฮะในปี สองพันแปด บริษัท Orascom Telecom เป็นบริษัทจากประเทศอียิปต์นะครับได้ทำการแนะนำให้เกาหลีเหนือใช้บริการโครยอลิงก์ไอ้เจ้าโครยอลิงก์นะครับมันก็เปรียบเสมือนกับบริษัทค่ายมือถือค่ายหนึ่งที่คอยให้บริการอินเทอร์เน็ตย้ำนะว่าอินเทอร์เน็ตเป็นเครือข่าย สามจี ให้กับคนที่มียศสูงๆแล้วก็ชาวต่างชาติที่ไปเที่ยวที่นั่นหรือว่าไปทำงานที่นั่นแต่ต้องบอกกันนะว่าคนที่จะใช้บริการ สามจี ได้เนี่ยหรือว่าอินเทอร์เน็ตได้เนี่ยต้องเป็นคนที่แบบสำคัญจริงๆและจะต้องทำเรื่องขออนุญาตซึ่งจะมีการตรวจสอบอย่างเข้มข้นและเข้มงวดมากๆรวมทั้งการเข้าถึงเว็บไซต์นอกประเทศหรืออะไรก็ตามจะต้องผ่านรัฐบาลก่อนอย่างเข้มๆเลยแหละถัดมาให้หลังครับรู้สึกว่าอินเทอร์เน็ตจะกลายเป็นสิ่งหนึ่งครับที่ได้รับความนิยมอย่างมากทำให้คนก็แบบไปใช้บริการเยอะมากขึ้นเรื่อยๆสุดท้ายรัฐบาลไม่นิ่งนอนใจฮะออกมาตรการอีกเพียบเพื่อมาควบคุมดูแลอย่างเข้มๆข้นๆรวมทั้งจำกัดการเข้าเว็บไซต์อย่างนอกประเทศมากขึ้นไปอีกแบบเออเหออันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะว่าการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตที่ว่านี้เนี่ยมันจะต้องไปนั่งเล่นในห้องที่เขามีไว้ให้หรืออยู่ตรงไหนก็เล่นได้อันนี้ไม่ทราบจริงๆใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกทีนะฮะทีนี้ครับมันก็มีเรื่องอีกพอมือถือเข้ามาปุ๊บบริเวณพรมแดนประเทศจีนกับประเทศเกาหลีเหนือครับบางทีมันรับคลื่นสัญญาณกันได้ปรากฏว่ามีคนบางคนครับที่เขาสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตบริเวณชายแดนได้พอเรื่องนี้ไปเข้าหูรัฐบาลปุ๊บก็มีการออกมาตรการเข้มงวดขึ้นไปอีกย้ำนะครับว่าคนที่จะมีได้เนี่ยคือมักจะเป็นคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์เป็นชาวต่างชาติอะไรประมาณนี้คนปกติทั่วไป แทบจะหาได้ยากมากๆเลยทีเดียว มันก็มีคำถามต่อนะว่าอ้าวแล้วถ้าเป็นคนเกาหลีเหนือปกติแล้วเขาจะทำยังไงกันล่ะ ต้องบอกก่อนนะครับว่าเขาเองก็มีโทรศัพท์มือถือใช้เช่นกัน แต่ว่าเขาเนี่ยไม่มีระบบอินเทอร์เน็ต เกาหลีเหนือครับ support ประชากรตัวเองด้วยระบบอินทราเน็ตย้ำนะว่าอินทราเน็ต อินทราเน็ตกับอินเทอร์เน็ตไม่เหมือนกันนะ อินเทอร์เน็ตเป็นการเชื่อมต่อแบบทั้งโลก อินเตอร์ก็บอกอยู่แล้วไง ส่วนอินทราก็คือการเชื่อมต่อเครือข่ายในประเทศเท่านั้น ไม่สามารถเชื่อมต่อไปยังนอกประเทศได้ และนอกประเทศเองก็ไม่สามารถเชื่อมต่อไปในประเทศได้ ซึ่งไอ้ระบบอินทราเน็ตอะไรเนี่ยนะครับ เกาหลีเหนือเขาก็เรียกของตัวเองว่าระบบคังยอง ซึ่งไอ้เจ้าระบบคังยองอะไรเนี่ยนะครับก็เป็นเหมือนกับตัวกลางในการเชื่อมต่อ ระหว่างผู้คนเข้าด้วยกันเป็นเครือข่ายของตัวเอง แล้วก็มีการอาจจะมีโฆษณาต่างๆ ที่รัฐบาลส่งไปให้ประชาชน มันก็คงจะเป็นอารมณ์แบบอีเมลละมั้ง ทีนี้พอหมดยุคของคิมจองอิลมาเป็นยุคของคิมจองอึนปุ๊บไม่ต่าง ย้ำนะครับว่าไม่ต่างจากคิมจองอิลเท่าไหร่คล้ายๆกัน ดีไม่ดีเนี่ยหนักกว่าคิมจองอิลอีก เท้าความก่อนนะครับว่าคิมอิลซุงเนี่ยเป็นปู่คิมจองอิลเป็นพ่อคิมจองอึนเป็นลูก อันนี้อธิบายเอาไว้ก่อนกลัวหลายคนอาจจะสับสนก็ได้ นอกจากระบบอินเทอร์เน็ตแล้วนะครับก็ยังมีระบบเกี่ยวข้องกับทีวี ระบบเครือข่ายคลื่นต่างๆ ก็มีการควบคุมเช่นกัน อย่างเช่นเรื่องของทีวีอย่างเงี้ยวิทยุอย่างเงี้ยจากข้อมูลบอกเลยนะครับว่าทีวีวิทยุเนี่ยจะมีการผนึกเอาไว้อย่างหนาแน่น ให้แบบมันแกะยากๆ เพื่อป้องกันการปรุงแต่งดัดแปลงอะไรเข้าไป เพื่อป้องกันไม่ให้พี่น้องประชาชนไปรับข้อมูลข่าวสารจากประเทศเกาหลีใต้จากข้อมูลยังบอกต่อนะครับว่าใครก็ตามที่แบบพยายามงัดแงะดัดแปลงถือว่าเป็นความผิดและเป็นความผิดอาญานั่นหมายความว่าคุกนะครับทีนี้ครับเรามาพูดถึงเรื่องของนักข่าวประเทศเกาหลีกันบ้างว่าเออเขาต้องจบอะไรถึงจะเป็นนักข่าวได้ต้องบอกเลยว่าต้องเรียนจบจากมหาวิทยาลัยในประเทศเกาหลีเหนือ และจะต้องได้รับการคัดเลือกจากคณบดีอธิการบดีของมหาวิทยาลัย ต้องเรียนประมาณ สี่ถึงห้า ปี และ สี่ถึงห้า ปีนี้จะต้องแบบจำหลักการจำกฎหมายจำทุกอย่างให้มันได้มากที่สุดต้องเป๊ะเลยก็ว่าได้ครับต้องบอกอย่างนั้นเลย ต้องรู้ว่าอะไรควรพูดอะไรไม่ควรพูด ถึงจะผ่านได้ฮะทั้งนี้การรายงานข่าวจะต้องแบบรายงานไปเชิงที่ดีเชิงบวกเท่านั้นมิอนุญาตให้รายงานข่าวเชิงลบ หรือพูดตรงกันข้ามหรือเห็นต่าง ถ้าทำได้ตรงหลักการเมื่อไหร่ หรือว่าตรงมากๆ หรือว่าทำได้ดีมากๆเนี่ยนะ จะได้แบบรางวัลนักข่าวดีเด่น รวมทั้งนักข่าวบางคนหรือประชากรบางคนนะฮะ ในปี สองพันสิบสี่ มีการขายแท็บเล็ตยี่ห้อหนึ่งฮะไปยี่ห้อดังในประเทศเขา ซึ่งการใช้งานก็คือต้องบอกเลยว่ามันยุ่งยากมาก เพราะแท็บเล็ตดังกล่าวจะมีการจับภาพหน้าจอตลอดเวลาแล้วดูว่าไอเนี่ยเข้าอะไรออกอะไรดูอะไรอย่างเงี้ยบันทึกประวัติการท่องเว็บยากไม่ยากก็ลองถามใจเธอดูนะจ๊ะและนี่ครับเป็นเรื่องราวการสรุปคร่าวๆของการเซ็นเซอร์หรือว่าการปิดกั้นข้อมูลบางอย่างที่รัฐบาลอาจจะยังไม่พร้อมที่จะให้ประชาชนรับรู้เอาเป็นว่าใครคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เช่นกันนะฮะแต่ว่าขอแบบสุภาพไม่ด่าไม่หยาบคายแล้วกันเนาะขอหลักการและเหตุผลใครมีอะไรดีๆก็สามารถคอมเมนต์และแปะไว้ได้เลยชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ชอบมากๆฝากกด subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับผม PjMok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย